การเตรียมเอกสารโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กรณีที่ 1 ผู้ปกครองมีบัญชีธนาคาร อันดับแรกหยิบกระดาษ A4 จำนวน 1 แผ่น เขียนชื่อสกุลชั้นเลขที่ของนักเรียนไว้ที่ด้านบนของกระดาษ ถัดมานำบัตรประชาชนของนักเรียนวางไว้ที่ด้านซ้าย และให้นักเรียนเซ็นสำเนาถูกต้อง เซ็นชื่อ เขียนชื่อพร้อมคำนำหน้าชื่อในวงเล็บดังตัวอย่าง ถัดมานำบัตรประชาชนของผู้ปกครองวางไว้ที่ด้านขวา จากนั้นให้ผู้ปกครองเซ็นสำเนาถูกต้อง เซ็นชื่อ เขียนชื่อพร้อมคำนำหน้าชื่อในวงเล็บดังตัวอย่าง ถัดมานำหน้าสมุดบัญชีของผู้ปกครอง พับครึ่ง วางตรงกลางหน้ากระดาษ ชื่อเจ้าของบัญชีต้องตรงกับชื่อผู้ปกครองนะครับ ถ่ายรูปให้เห็นทั้งหมด ถ่ายให้ตรง ให้ชัด ถ้ามีขอบที่เกินมาสามารถครอปได้ แล้วส่งให้ครูที่ปรึกษาตามช่องทางการสื่อสารที่ได้นัดหมายกันไว้ ที่สำคัญใช้ปากกาในการเซ็นเท่านั้นนะครับ กรณีที่ 2 ผู้ปกครองไม่มีบัญชีธนาคาร อันดับแรกหยิบกระดาษ A4 จำนวน 1 แผ่น เขียนชื่อสกุลชั้นเลขที่ของนักเรียนไว้ที่ด้านบนของกระดาษ ถัดมานำบัตรประชาชนของนักเรียนวางไว้ที่ด้านซ้าย และให้นักเรียนเซ็นสำเนาถูกต้อง เซ็นชื่อ เขียนชื่อพร้อมคำนำหน้าชื่อในวงเล็บดังตัวอย่าง ถัดมานำบัตรประชาชนของผู้ปกครองวางไว้ที่ด้านขวา จากนั้นให้ผู้ปกครองเซ็นสำเนาถูกต้อง เซ็นชื่อ เขียนชื่อพร้อมคำนำหน้าชื่อในวงเล็บดังตัวอย่าง ถัดมานำหน้าสมุดบัญชีของนักเรียน พับครึ่ง วางตรงกลางหน้ากระดาษ ชื่อเจ้าของบัญชีต้องตรงกับชื่อนักเรียนนะครับ จากนั้นให้ผู้ปกครองเขียนหมายเหตุไว้ที่ด้านล่างของหน้ากระดาษ ดังนี้ ข้าพเจ้าตามด้วยชื่อผู้ปกครอง เป็นผู้ปกครองของตามด้วยชื่อของนักเรียน ยินยอมและประสงค์ให้ใช้บัญชีธนาคารของ ตามด้วยชื่อของนักเรียน จากนั้นใส่เลขที่บัญชี เพื่อรับการจัดสรรเงินสนับสนุนดังกล่าว และให้ผู้ปกครองเซ็นชื่อ และเขียนชื่อเต็มในวงเล็บครับ ถ่ายรูปให้เห็นทั้งหมด ถ่ายให้ตรง ให้ชัด ถ้ามีขอบที่เกินมาสามารถครอปได้ แล้วส่งให้ครูที่ปรึกษาตามช่องทางการสื่อสารที่ได้นัดหมายกันไว้ ที่สำคัญใช้ปากกาในการเซ็นเท่านั้นนะครับ